โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย The First Tour and Travel ประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ได้ไปเที่ยวกับพวกเราในกิจกรรม ปี เจ็ด ไม่เงียบเหงา เก็บกระเป๋าไปสิงคโปร์ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมสนุกกันเป็นจำนวนมาก ปีหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกัน ติดตามรายการของเราไว้ดีๆนะครับ
เที่ยวมาทั้งวันครับคุณผู้ชมครับผมต้องบอกว่าโอ้โหเนี่ยฮะเหงื่อคุณเพชรเนี่ยโอ้โหซึมหมดแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้ครับผมก็ถึงเวลาที่เราพวกเราต้องพักผ่อนแล้วแต่ว่าเรามาดูหน่อยว่าเราพักผ่อนที่ไหนครับคุณเพชรครับ
เราพักกันที่โรงแรมกรุงศรีริเวอร์จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม ที่นี่นะฮะขึ้นชื่อเรื่องห้องพักอาหารวิวสวยงามโอ้โหแต่ว่าห้องพักแบบไหนและอาหารจะอร่อยแค่ไหนครับเดี๋ยวตามไปดูด้านในกันเลยครับ เราได้รับเกียรติจากเจ้าของโรงแรมของเรานะครับตอนนี้อยู่กับพี่ตุ้มครับพี่ตุ้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมโอเคครับผมนี่ก็คือพี่ตุ้มเจ้าของโรงแรมของเรานะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยนะครับถึงเรื่องราวประวัติของโรงแรมนะครับห้องพักเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มีบริการอะไรบ้างนะครับผมคำถามแรกก่อนเลยครับพี่ตุ้มครับโรงแรมเปิดมาแล้วกี่ปีครับ
เข้าปีที่สามสิบแล้วค่ะก็เรา renovate และปรับปรุงใหม่มาหลายครั้งมากเลยค่ะ
คิดดูนะฮะสามสิบปีนี่คือ renovate ใหม่ตลอดเวลานะครับผมฉะนั้นแล้วก็คือเรื่องของความสะดวกสบายนะครับเรื่องของความทันสมัยอะไรเงี้ยก็จัดเต็มแน่นอนนะครับผม นอกจากการเข้าพักแล้วมีบริการอะไรบ้างครับถ้าเกิดว่า
ก็เราก็จะมีห้องอาหาร นะคะถึงสี่ห้องอาหารนะคะมีห้องอาหารภัตตาคารจีนกู่เฉิงตรงนี้นะคะแล้วก็ยังมีภัตตาคารที่อยู่ในริมน้ำคือสวนอาหารริมน้ำแล้วก็อีกห้องอาหารหนึ่งคือห้องอาหารป่าสัก Coffee Shop ซึ่งสามารถจุคนได้ถึงต้องสองร้อยมีนักร้องร้องเพลงแล้วก็ที่ในป่าสัก Coffee Shop ก็จะเป็นการที่เราจะขึ้นร้องเพลงในคาราโอเกะได้
อื
ค่ะ
ม
แล้วยังมีห้องอาหารอิตาเลียนซึ่งกำลังจะเปิดเร็วๆนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดเราก็เลยค่อยๆเปิดตัวทีละห้องทีละห้องค่ะ
คือกินได้ทั้งวันนะฮะตอนเช้าจิบกาแฟนะฮะ
ใช่ เออ
ตอนช่วงเที่ยงช่วงเย็นอาจจะมากินภัตตาคารจีนตรงนี้นะครับผมกลางคืนมีอีก
อ่า
ค่ะ
ตรงริมน้ำก็มี
พูดถึงห้องพักนิดนึงนะครับวิวในห้องเนี่ยดีมาก
ครับ คือเปิดมาเนี่ยเจอแม่น้ำ
ใช่
โห
แล้วก็นอกจากนี้ก็อีกวิวหนึ่งก็จะเป็นวิวที่เห็นโบราณสถานด้วย
ใช่ใช่
นะครับผมทำให้พวกเราเนี่ยได้พักผ่อนแล้วก็ซึมซับถึงความเป็นอยุธยานะครับผม
ใช่แล้ว ที่เนี่ยคือภัตตาคารจีนกูเฉิงเนาะคำว่ากูเฉิงอะครับผม
ค่ะ
มีความหมายไหมครับพี่ตุ้ม
มีความหมายเพราะว่าอยุธยาเป็นเมืองเก่าใช่ไหมคะ
ครับ
เราอยู่ในเมืองเก่าอ่ะภัตตาคารจีนเราเราเลยชื่อกู่เฉิงแปลว่าเมืองเก่า
จุดเด่นของที่นี่คืออะไรครับ
เราได้ renovate นะคะแล้วปรับปรุงเป็นสไตล์จีน modern อาหารเราเป็นจีนกวางตุ้งนะคะจุดเด่นเขาเราเราคือเราเน้นคุณภาพของวัตถุดิบที่มาทำแล้วก็เน้นความอร่อยนะคะของฝีมือเชฟด้วย
อ่าโอเคตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นภาพของโรงแรมบรรยากาศต่างๆแล้วนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชมเนี่ยยังไม่ได้เห็นแน่นอนและกำลังจะเห็นก็คืออาหารที่จะมาเสิร์ฟสำหรับอยู่บนบริเวณด้านหน้าเรานะครับผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวอาหารมาเสิร์ฟพร้อมกับความอร่อยแน่นอนครับ
ใช่แล้วครับผม กองทัพอาหารอันข้างหน้าผมเนี่ยผมไม่น่าจะไหวนะเนี่ยคุณเพชรคุณเข้าใจไหมเดี๋ยวพี่ตุ้มจะอธิบายแต่ละเมนูนะครับว่าคืออะไรยังไงครับผมพี่ตุ้มครับ
ต้องเป็นปักกิ่งก่อนสิคะเนี่ย
อ่า
ครับผมอ่า
ทุกคนที่มาที่นี่พลาดไม่ได้เลยค่ะ
อืม
ต้องมา
อืม
เราเริ่มที่เมนูเขาเรียกว่าเป็นเมนูขายดีเลยนะครับใช่ไหมพี่ตุ้มครับเมนูเด็ดของที่นี่เลย อืม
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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทับใจมาก
อ่า
คำนี้ดีคำนี้ดี
หนังกรอบกรอบนานด้วยไร้มันด้วยค่ะ ลองชิมก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบหน่อยค่ะ
อ่าได้ครับได้ครับ
ได้ครับผม นี่ฮะ คำนี้ก็ดีเช่นเคยครับโอ้โห
ผมอยากจะตั้งชื่อว่ากุ้งอ้วนผมมันเต็มจริงๆคุณเพชร
เต็มคำมากเลยฮะ
หมดนะครับ
กุ้ยช่ายเจียนนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
กุ้ยช่ายเจียนโอเคครับ
มันคือกุ้ย
ก็ลองดูไส้ข้างในก็เป็นกุ้งหมดเลยค่ะ
คำว่าเตี่ยนนี่คือ
เจียนก็คือหมายถึงวันนึ่งเสร็จแล้วเราก็ไปเจียนในกระทะ
อ้วนกลมๆนี้ครับผมนี่คือเมนูอะไรครับพี่พี่ตุ้ม
ขนมนะคะเนี่ยของติ่มซำข้างในจะเป็นไส้ครีมข้างนอกจะเป็นแป้งแป้งซึ่งกรอบนอกแล้วก็นุ่มใน
นี่ขนม
อือหือไส้ครีมฮะอืม
หืม ความพีคของเนี่ยคือตัวแป้งอ่ะชั้นนอกอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวฉันเนี่ย
มันจะมันจะกรอบแล้วพอเคี้ยวอ่ะมันจะแบบมันจะได้มันหนึบหนึบหนึบแล้วแบบครีมมันมันแน่นอ่ะ
นุ่มใน มันหนึบมันหนึบ อืม
นี่สุดๆนะฮะพี่ตุ้มบอกเด็กชอบได้จริงครับ
ครับผม ผู้ใหญ่ก็ชอบครับผมก็ชอบครับผม
ผมผมก็ชอบครับผม
ฟองฟองเต้าหู้ทอดก็ทานกับซอสบ๊วยนิดเนี่ยค่ะ ไส้มันจะเหมือนทอดมันกุ้งแต่มันแตกต่าง
นี่คือแทบจะเป็นกุ้งเพียวแล้วนะครับผม
อืม
คืออร่อยมากแล้วก็กินกับนี่ฮะเป็น
ซอสบ๊วย
ซอสบ๊วยนะครับผมดีมากจริง
มาถึงเมนูที่ผมเชื่อว่าทุกคนรอคอยรวมถึงพวกเราสองคนรอคอยด้วยครับกุ้งแม่น้ำ
ครับ
size big ตัวนี้กุ้งเผาครับ
เวลาทานเนี่ยนะคะก็ต้องเอามีดเนี่ยทำตรงนี้ให้มันขาดอะตรงตรงเนื้อเนื้อที่ติดกับหางแล้วก็ดึงได้เลยค่ะ
ต้นเนื้อต้นเนื้อติดกับหาง นี่ออกมาหมดเลยฮะเป็นพวงฮะนี่ฮะ
ค่ะใช่ ใช่แล้ว
ง่ายมากเลยอะ
ค่ะ แล้วของเราก็จะแกะก้ามตรงนี้ไว้ให้ได้เลยก้าม
แล้วก็นี้คือลอกมาแล้วพร้อมกินใช่ไหมครับผมอันนี้
ใช่ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดได้เลย
เออ ชีวิตผมต้องการแค่นี้แหละ
อืม
อยุธยาถึงเป็นเมืองกุ้งไงคะเพราะว่าถ้ามามาทานกุ้งแล้วมามาอยุธยามาแล้วไม่ทานกุ้งก็มาไม่ถึงเหมือนกัน
ผมลองกินกล้ามหน่อยนะฮะลองกล้ามดูนะครับจิ้มเลย
กุ้งเนี่ยเลี้ยงไม่ได้เพราะมันว่ายน้ำดูสิดูขนของมันนะคะแล้วก็ ว่ายน้ำจนกล้ามแข็งแรงกล้ามใหญ่
แน่นมากครับผมจะแบบเหมือนเป็นกล้ามของเขานะฮะเขามีกล้ามมี อุ้ยแน่นๆแล้วก็ อร่อยนะ
คุณผู้ชมแป๊บหนึ่งนะผม move on ไม่ได้อะคือดีจริงๆอ่ะ
ขาห่านโอบะหมี่
อ่ะได้ครับ
ขาห่านโปแลนด์นะคะเพราะว่าเวลาเราตุ๋นแล้วเนี่ยบางถ้าเราไม่ใช้ของโปแลนด์เนี่ยมันก็จะลอกหลุดไปหมดเลยค่ะแล้วก็เส้นบะหมี่อีกข้างล่างซึ่งเป็นวัตถุดิบที่สำคัญ นะคะแล้วก็เทคนิคในการตุ๋นด้วยค่ะ
กินไปปุ๊บหลุดออกมาจากข้อกระดูกเลยนะครับผมแล้วก็ กินง่ายมากนะครับผม ทุกเมนูในที่นี้นะครับผมหลายคนก็อยากจะอาจจะยังไม่ได้เห็นพวกเราทานนะครับผมต้องบอกนิดนึงว่าถ้าให้ทานและให้รีวิวทั้งหมดเนี่ยน่าจะไม่ทันนะครับผมเวลานี่ไม่พอจริงๆ อย่างที่พี่ตุ้มบอกว่าตั้งแต่กรรมวิธีการคัดสรรวัตถุดิบการทำนะฮะจนถึงขั้นตอนการเสิร์ฟการบริการของพี่ๆพนักงานทุกๆคนนะครับพรีเมียมจริงๆนะครับผมสิบเต็มสิบไปเลยครับ
ดี สิบเต็มสิบแบบนี้ครับคุณเพชรครับต้องมอบแล้วครับ
คุณให้เมนูไหน
ผมหยิบกินเลยได้ไหม
หยุดได้ไหมหยุดได้ไหม
ผมผมผมหยิบกินเลยได้ไหม่
อาใจเย็น อืม
อืม
โอเคครับคุณผู้ชมครับเพชรกับพี่เคิร์นะครับเห็นตรงกันเลยนะครับว่าเมนูสำหรับพวกเรานะครับผมแล้วก็เมนูขึ้นชื่อถ้ามาที่ภัตตาคารอาหารกูเฉิงนะครับผมต้องโดนครับและทีเด็ดจริงๆกับเมนูนี้ครับนี่เลยฮะนี่คือ
เป็ดปักกิ่งครับผม
โอเค
หนังกรอบไร้มัน
นะครับผม หนังกรอบไร้มันครับผม
ไร้เทียมทาน
ไร้เทียมทานครับพูดมาขนาดนี้ครับผมเรามอบ
ก็
The First Menu จานนี้ที่หนึ่งครับกับเมนูเป็ดปักกิ่งภัตตาคารจีนกูเฉิงนั่นเองครับผมมอบให้พี่ตุ้มครับ
เย้
ฝากร้านฝากโรงแรมหน่อยครับยังไงบ้างครับ
มาทานที่ภัตตาคารจีนกู่เฉิงหรือร้านอาหารในโรงแรมไม่ว่าจะสวนริมน้ำที่มีวิวสวยหรือป่าสัก Coffee Shop หรือ Italian restaurant นะคะคุณก็สามารถได้อาหารอร่อยห้องน้ำสะอาดนะคะราคาไม่แพงเรามีโปรโมชั่นตลอดนะคะเข้า Facebook Fanpage ของกรุงศรีริเวอร์ได้ตลอดค่ะมีโปรโมชั่นทุกเดือนเลยค่ะ
โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวทานอาหารความอร่อยกันต่อนะครับผมแต่ถ้าเกิดมีโอกาสนะครับมาที่นี่ครับรับรองว่าความอร่อยถึงท้องคุณแน่นอนครับอ่ะพี่เคิลโอ้โหคุณ คุณหยิบมาแล้วอ่ะ
เด็ดจริง เด็ดจริงพี่ตุ้ม
<laughs> งั้นผมขอด้วยผมขอด้วย
ได้เวลาร่วมสนุกลุ้นของฝากฟรีถึงบ้านกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วตอบคำถามจากรายการครับ วันนี้ถามว่าเครื่องเบญจรงค์ดั้งเดิม มีการใช้สีในการวาดลวดลายกี่สี ระหว่าง ที เอฟ หนึ่ง สาม สี หรือ ที เอฟ สอง สี่ สี ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate สามารถใช้สิทธิ์ในการตอบคำถามได้เพียงท่านละหนึ่งครั้ง ทางทีมงานจะแจกผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวน ห้า รางวัล รับไปเลย เครื่องเบญจรงค์จากร้านเบญจรงค์ร่วมสมัย ติดตามกติกา และรายชื่อผู้โชคดีได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก เคลียร์พุงให้พร้อม เพราะ The First Ultimate จะพาคุณไปกิน กิน กิน แล้วก็กิน กับหลากเมนูระดับมิชลินสตาร์ที่จังหวัดอยุธยาครับ อิ่มท้องแล้วก็มาอิ่มกายไปกับที่สุดแห่งความสบายที่ทานเวลเนสเดสติเนชั่น อิ่มบุญทั่วหน้าไหว้พระดังเสริมดวงชะตาให้ปังๆไปทั้งปี ออกเดินทางวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่ วัน สาม คืน ราคาพิเศษเฉพาะแฟนรายการจาก สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น จำนวนจำกัดเพียง สามสิบ ท่าน โทร ศูนย์หกห้า แปดเจ็ดเก้า สามเก้าสามหก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพชรครับ
ไมเคิลครับ
วันนี้ครับเราอยู่กันที่ร้าน Tea Time and Space นะครับ กับกิจกรรม The First Ultimate Big Fan by กรุงไทย แอคซ่า ประกันชีวิตครับ กับตอนที่มีชื่อว่า Make Time for Tea Time
วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านนะครับได้ใช้เวลาพักผ่อนอย่างมีคุณภาพครับพร้อมกับเรียนรู้วิธีการชงชาไปในตัวด้วยครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้จะออกมาเป็นอย่างไรครับ
ตามมาเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Tea Time at Space นะครับผมอยากจะให้ทุกคนนะครับได้ใช้เวลาให้ตัวเองอย่างช้าๆแล้วก็ชิลๆไปด้วยกันครับผม
ในโอกาสที่บริษัทครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะคะ เมื่อเร็วๆนี้ค่ะ เรามีการปล่อยแคมเปญโฆษณานะคะ แคมเปญถ้าเป็นชื่อเป็นภาษาไทยนะคะ จะชื่อว่าให้เวลาที่ควรให้กับตัวคุณเอง Make time for me time ค่ะ ถ้าเราให้เวลากับตัวเองพอแล้วนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่ดี เราก็จะดูแลคนที่เรารัก แล้วก็ดูแลครอบครัวเราได้ดียิ่งขึ้น อยากให้ทุกท่านนะคะ สนุกแล้วก็ได้รับประสบการณ์ดีๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านได้เป็นลูกค้ากรุงไทยแอคซ่าต่อไปนะคะ อย่าลืม Make time for me time ค่ะ
ต้องขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ แล้วก็อยากจะขอขอบคุณในส่วนของสปอนเซอร์ทางกรุงไทยแอคซ่าเราพยายามจะหากิจกรรมดีๆ เพื่อตอบรับความต้องการนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือประสบการณ์พิเศษใหม่ๆให้กับแฟนรายการรวมถึงลูกค้าของทางกรุงไทยแอคซ่าด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ถ้าบ้านไหนเป็นคนชอบทานชาเข้มๆแบบติดฝาดชัดใส่ชาไปเลยเยอะๆอย่างเงี้ยสองร้อยมิลลิลิตรเราใส่มาหนึ่งช้อนชา
ความรู้ที่ได้อะแน่นมากชอบมากอะค่ะรู้สึกว่าเราเต็มอิ่มแล้วก็มีความผ่อนคลายมากๆ
อุณหภูมิเท่าไหร่อะไรยังไงคือแต่ก่อนก็คือไม่เข้าใจว่าคือร้อนอย่างเดียวแต่ทีนี้รู้แล้วค่ะว่ามันต้องเป็นอุณหภูมิเท่าไหร่
มีสาระประโยชน์มีความผ่อนคลายมีอะไรดีๆที่ทำให้ลูกค้าได้ประโยชน์
วันนี้ก็ได้มาใช้ชีวิตเบาๆชิลๆนะครับก็ลองชงชาดูเออได้ดูได้ดูว่าการผสมใบพืชแต่ละชนิดที่ให้ได้ออกมารสชาติที่กลมกล่อมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
เวลาเทไปใช้วิธีการเทวนให้ทั่ว แล้วดึงขึ้นมาสูงนิดนึงเพื่อให้ออกซิเจนเนี่ยผ่านน้ำน้ำเล่นลงนิดนึง
ขั้นตอนที่ชอบที่สุดในการมาเรียนวันนี้นะคะก็คือการที่เราได้ blend ชาเองใช้ชา blend ตัวไหนกลิ่นแบบไหนชอบรสชาติแบบไหนก็ได้เป็นความชอบส่วนตัวของตัวเอง
ขอขอบคุณของทางกรุงไทยแอคซ่านะคะแล้วก็ The First Ultimate ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับผู้ร่วมสนุกอะค่ะให้กับแฟนรายการ
ที่ผ่านมาร่วมสนุกทุกกิจกรรมเลยของทาง The First ค่ะของกรุงไทยด้วย
สำหรับใครนะครับที่ไม่ได้มาร่วมกิจกรรมกับพวกเราในวันนี้นะครับก็อย่าเสียใจไปครับผม
เพราะว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้ครับกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับจะกลับมาจัดอีกแน่นอนครับ
ใช่แล้วครับผมเพียงแค่ติดตามพวกเราครับผมในทุกช่องทางเลยนะครับ ที่นี่ครับผมนอกจากจะมีห้องที่สวยงามนะฮะมีร้านอาหารภัตตาคารที่อร่อยครับผมนอกจากนั้นครับยังมีสระว่ายน้ำกลางแจ้งครับคุณผู้ชมครับ
นี่ฮะ
โอ้โหข้างหลังเราเลยครับผมระบบของเขานะครับไม่ใช่คลอรีนคุณเพชร
ยังไง
ใช้ระบบน้ำเกลือครับผม
ครับผม
ที่มีขึ้นเต็มตัวคุณนะเกลือ
<laughs> อันนี้เป็นเกลือจากเหงื่อแต่อันเนี้ยนะฮะเป็นระบบน้ำเกลือต้องบอกว่าดีมากๆนะครับผมและเขาก็ปรับปรุงนะครับผมแล้วก็ดูแลอยู่ตลอดเวลานะฮะเรียยิ่งไปกว่านั้นนะ
คุณลองกินดิ
<laughs> ใจเย็นใจเย็นแล้วเปียกผมด้วยเนี่ย <laughs> นอกจากนั้นครับเอาใจสายที่ชอบฟิตเนสนะฮะถ้ามาพักตรงนี้เฮ้ยโอ้โหวันนี้ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นครับ
กลัวทำไงดีนู่นฮะ ฟิตเนสครับของเยอะมากนะฮะมีของครบเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวครับผมมาที่นี่ enjoy ทุกอย่างในชีวิตนะครับผมสบายแน่นอน เป็นยังไงบ้างครับพี่เคิลเที่ยววัดมาทั้งวันวันนี้เหนื่อยไหมฮะ
โอ้โหต้องบอกว่าวันนี้นะฮะ อิ่มบุญจัดๆเลยคุณเพชรเพราะว่านะฮะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคุณเพชรต้องบอกว่ามีวัดวารามเยอะจริงๆนะครับแล้วก็เทปนี้เรานี่แบบอัดแน่นจริงๆนะครับผมคุณผู้ชมที่มาเนี่ยใช้คำว่าเปิดคลิปเราดูเนี่ยโอ้โหมาไหว้ได้หลายที่เลย
ถูกต้องนะครับน่าจะอิ่มบุญกันไปด้วยนะครับผมแล้วก็เชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมนะฮะมาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะฮะจะต้องมีความสุขอย่างแน่นอนครับผมซึ่งที่เรามาปิดรายการกันบนนี้นะฮะเพราะว่าบนนี้นะครับคือ อยู่ในวิวที่สวยมากๆเป็นระดับ top top นั้นในสายตาผมนะของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยนะฮะอยู่บนอยู่บนชั้นดาดฟ้าของโรงแรมกรุงศรีริเวอร์นั่นเอง
ครับ นี่เขาไม่ได้ให้คนขึ้นมาง่ายๆนะครับผมนี่พรีเมียมนะฮะโอ้โห
ใช่ ครับผมโอ้ได้ก็ exclusive จริงๆนะขอบคุณด้วยนะครับสำหรับโรงแรมกรุงศรีริเวอร์นะครับผมแต่นอกจากนี้นะครับเดี๋ยวเราขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับขอบคุณกับยาสตรีฟอร่าครับ
ร้านทองแท้ออโรราครับ
ขอบคุณการเดินทางดีๆจากเอวิส
ขอบคุณที่พักดีๆจากโรงแรมกรุงศรีริเวอร์ครับ
V Skin Care Silky Mood Multi Protection Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก The First Tour and Travel
คุณผู้ชมครับทริปของเรายังไม่หมดแค่นี้นะฮะสัปดาห์หน้าเราไปสนุกกันต่อกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับบอกได้เลยว่าจัดเต็มความอร่อยอย่างแน่นอนฮะ
แน่นอนครับผม spoil นิดนึงนะฮะเน้นกินเน้นกิน
เน้นกินครับผมถ้างั้นแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชมครับ
อ่า
เก้าโมงครึ่ง พี พี ที วี เอช ดีสามสิบหก
เอช ดีสามสิบหกครับ
The First Ultimate เที่ยวสุดโลกวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เที่ยวสุดโลก
วู้ฮู้
อี พี นี้ครับผมคุณผู้ชมครับติดตามได้เลยสำหรับคนที่เป็นสายกิน
ผมถึงอยุธยาอย่างแท้จริงแล้วครับทุกคนครับ
นี่คือหอยทอดนะฮะในตำนานนะครับผมของย่าชิดนั่นเองนะครับผม
เขาเขียนเลยว่าต้นกำเนิดโรตีสายไหมลูกชายบังเปียฮะ
บาง